สวัสดีครับ นี่คืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อันนี้คือร้านข้าวแกงนะครับ อยู่หน้าไปรษณีย์อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นร้านข้าวแกงที่อร่อย ผมมากินประจำนะครับ เริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาท สองอย่างห้าสิบบาทถือว่าถูกนะครับนี่จะมีประมาณสิบกว่าเมนูนะครับสิบสี่เมนูนะครับ มีเมนูหลายแนวนะครับคุณนะนะครับ หลายนะครับทายพี่น้องเบิ่งเนี่ยเอาแต่ละมื้อนะครับ พี่น้องมากินได้หกโมงหกโมงครึ่งเนาะ
หกโมงครึ่งถึงบ่าย
หกโมงครึ่งถึงบ่ายสองประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าจากอาหารหลายๆนี่คือมาช่วงเช้าๆนี่ครับ
อันนี้ถือว่าพ่อมาสายเหมือนนี้
บ่ายๆมาสายที่เหลือเท่านี้แหละนะครับถือว่านี่สิบสี่เมนูนี่ถือว่าหลายครับ
เหลือประมาณนี้
แต่ละเมนูนะร้านข้าวแกงเล็กๆครับแต่ว่าเฮ็ดอาหารแซ่บนะครับ แล้วก็เมนูหลายแล้วก็สิมีอ่าเกาเหลาเลือดหมูพร้อมนะครับเกาเหลาเลือดหมูนี่แถมข้าวให้แถมข้าวให้ฟรีครับห้าสิบบาทนะครับเกาเหลาเอาแซ่บๆเด้อพี่น้องมากินครับ
เมนูเพิ่มเติม
แซ่บๆนะครับร้านข้าวแกงอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดทางไปเรื่องนกท่าครับเอาชูมือนะครับ ปิดวันอาทิตย์เด้อปิดวันอาทิตย์ ปิดวันอาทิตย์นี่
เปิดจันทร์ถึงเสาร์
อ่านี่คือเจ้าของครับ เจ้าของน้องผู้ชายเพิ่นนะครับ
ครับ
อันนั้นน้องผู้หญิงนะครับกำลังกินข้าวอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆ
อายุ